ร้านน้ำพริกนิตยาเคลื่อนไหวหลังดราม่าเชิญคำผกาออกจากร้าน หลังดราม่าร้อนแรงพ่วงประเด็นการเมือง กรณีโลกออนไลน์ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์และแชร์คลิปพิธีกรชื่อดัง แขกคำผกาหรือนางสาวลักขณาปันวิชัยมีการขอถ่ายทำรายการที่ร้านน้ำพริกชื่อดัง ย่านบางลำพู แต่ปรากฏว่าถูกเจ้าของร้านปฏิเสธไม่ให้ถ่ายทำรายการสดเชิญออกจากร้านโดยให้เหตุผลว่า ยังไม่เคยดูรายการและขอดูเนื้อหาของรายการก่อน แม้ว่าทางทีมงานจะบอกว่าได้ขอประสานถ่ายทำล่วงหน้ามาแล้ว หนึ่งเดือนก็ตาม ทำให้แขกคำผกาตอบกลับในไลฟ์ดังกล่าวว่าเหตุที่ร้านน้ำพริกดังย่านบางลำพูไม่อนุญาตให้ถ่ายทำ เพราะไม่ต้อนรับคนเสื้อแดง ล่าสุด ยี่สิบสอง กันยายน หกสี่ เพจ เฟซบุ๊ก ร้านน้ำพริกนิตยาได้โพสต์ข้อความระบุว่า ต้องขออภัยคุณลูกค้าที่ยังไม่ได้ตอบนะครับ ยังไงทางร้านจะทยอยตอบกลับไปให้ครบนะครับ ตอนนี้สินค้าหมดหลายอย่างการจัดส่งทางการสั่งสินค้าออนไลน์ เลยจะช้าหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ซึ่งก็มีลูกค้าเข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมากบ่นเสียดายไม่ได้ช่วยอุดหนุนและให้กำลังใจ หลังเกิดกระแสดราม่าดังกล่าว